สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่องอี้อี้หกล้อตู้10 บานซิ่งครับ ตอนนี้เรา กลับจากสระบุรีครับ ถึง กำลังจะถึงทุ่งบัวชมครับผม มาขึ้นงานครับ ฟ้าหลังฝนครับผม ฝนตกเสร็จปุ๊บ ถนนแห้ง แดดออกครับ แต่รถเปื้อน แจ๋วกันไปเลยครับผม เดี๋ยวกลับไปนี้เรา ไปล้างรถกันครับ ขึ้นงานเสร็จแล้ว รอส่งพรุ่งนี้ครับ เราก็ต้องไปล้างรถ ให้รอๆ แล้วเราจะไปเข้าโรงงานกัน แล้วคืนนี้ออกเดินทางครับผม บรรยากาศครับผม บรรยากาศ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่เลนกลางนะครับ เลนซ้ายมันวิ่งไม่ได้ครับ มัน หลุมเยอะครับผม รอยปะเต็มเลยครับ ก็ผมก็เห็นใจรถเล็กนะครับ แต่ ผมวิ่งไม่ได้ ผมวิ่งปุ๊บโอ้โห สุดยอดเลยครับ รถแทบจะพัง ทางไหนที่มันดีผมก็วิ่งซ้ายครับ ทางไหนที่มันวิ่งซ้ายไม่ได้ ผมก็ไม่วิ่งครับผม เพราะหลุมมันเยอะจริงๆครับ ขอโทษรถเล็กด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมวิ่งอยู่เลนกลาง ผมวิ่ง60ไม่ใช่ครับ ผมวิ่ง90 100ครับผม ขณะผมวิ่งเลนกลางหลุมยังเยอะเลยครับนะ โอ้ นี่ครับ เราขับรถกัน ยาวๆครับผม กลับห้องกัน อันนี้ถึง บ้านสวนครับ บ้านสวน นี่ฝน ปล่อยๆครับผม ปล่อยๆแต่ แดดก็มีนะครับแต่ฝนมันปล่อยๆ แต่ตอนผมมานะ ออกจากวังน้อยฝนตกครับ ผมขึ้นงานเสร็จจากสระบุรีผมกลับมาตอนนี้กำลังจะเข้าวังน้อยแดดออกครับผม สุดยอดจริงๆครับ แต่รถผมตอนนี้เลอะมากครับตอนนี้ พายุเข้าหรือเปล่าเห็นฝนตกมา 3-4 วันแล้ว รู้อยู่พายุเข้าแต่ผมก็ยังล้างเหมือนเดิมครับผม แฝด6ครับ เสียงเขาโหดมากเลย โครงหลัง24กับ36มันใส่กันได้ไหมโครงหลังเทอร์โบ ผมชอบเสียง36มากเลยนะ เสียงเวลาตอนถอนคันเร่งเวลาหอนนะ มันหอนได้ยาวมากเลย โครงหลัง24กับโครงหลัง36นะ มันเหมือนกันไหม ผมก็ยัง เสียงหอนยาวจริง ทำใจครับผมรถบรรทุกครับ เพื่อนร่วมทางครับ เขาไปไม่ได้เขาขอเราเราก็ต้องชะลอให้ครับ ส่งสัญญาณให้เขาเขาก็ออกมาครับ น้ำใจรถบรรทุก อาชีพหลังพวงมาลัย อาชีพเดียวกัน นี่เราก็จะเข้าวังน้อยแล้ว หลังขึ้นงานเสร็จครับเข้าห้องชิวๆครับ ผมว่าจะถ่ายคลิปตอนล้างรถผมก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับพอดี ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ ผมต้องถ่ายคนเดียว ดูผมตอนตั้งแต่ตอนล้างเสร็จ แต่ตอนล้างผมยังไม่ได้ถ่ายแล้ว มันไม่มีคนถ่ายให้ แล้วผมจะหา ขากล้องมาตั้ง แล้วจะถ่ายคลิปให้ดูครับผม เวลาผมล้าง ผมเก็บทุกรายละเอียดครับผม ผมล้างเนี่ย ถ้าผมล้างตื่นเช้ามานะ ถ้าผมล้างประมาณ 7-8 โมง ผมจะล้างเสร็จ ผมล้างตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงนะ ผมจะไปล้างเสร็จอยู่ประมาณตอน 11 โมง 11 โมง แล้วก็เช็ดอีกประมาณเที่ยงพอดีครับ เช็ดอะไหล่แต่งครับ โครเมียม เช็ดลงน้ำยา ล้อลงน้ำยาอะไรหน้ารถ ปัดกวาดหน้ารถ ทำความสะอาด เช็ดถู แล้วก็เช็ดกระจกเลสก็ประมาณเที่ยงพอดีครับ เสร็จ ส่วนมากผมล้างรถหกล้อผมเสร็จปุ๊บ ก็จะ ไม่ว่างครับ ผมก็จะไปล้างรถน้าต่อครับ รถพ่วงครับ ล้างช่วยน้าครับ น้าเขา ล้างคนเดียวไม่ไหวครับ ก็ถึงว่าเนาะ รถมันคันใหญ่ครับผม รถพ่วงครับ แม่ลูก ขนาดล้างตอนเดียวยังล้างก็ยังช้า นี่ไหนจะแม่ไหนจะมาลูกอีกครับ ไม่ใช่ว่าล้างแต่ตู้กับหัวครับ กับล้อ ล้างคัสซีด้วยครับผม ถ้าล้างตู้อย่างเดียวกับหัวล้างล้อนะ สบายครับผม เสร็จแป๊บเดียวครับ แต่มันจะไม่สวยครับ เวลาเรามองคัสซีข้างล่างอะ เหมือนโคลนมันเยอะอะ มันจะไม่สวยครับ เวลาเราไปมองปุ๊บ ไม่ใช่ว่าคนอื่นมองครับ แต่ตัวเราไปนั่งมองอะ เรายังว่าไม่สวยเลยครับ แต่คนอื่นเนี่ยเขาจะคิดยังไงครับ มันก็อยู่ที่ ความชอบของส่วนบุคคลนะ บางคนเขาก็ ล้างเสร็จๆไป ผมก็ไม่รู้ แต่ผมล้างแบบเนี้ย ผมล้างอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมเป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็กครับ ชอบรถแล้วก็ชอบดูแลรถ เห็นรถเปื้อนไม่ได้ครับ ผมก็จะชอบดูแลรักษาเช็ดถู ขนาดรถกระบะผมครับ ตั้งแต่ก่อนรถกระบะ แต่ตอนนี้ผมปล่อยไปแล้วครับ แต่ฝนตกผมยังไม่ขี่เลยครับ ผมเช็ดแล้วปุ๊บผมก็เก็บไว้ <laughs> ไม่ขี่ครับ รอฝนตกถนนแห้ง ผมค่อยออกมาขี่ <laughs> อันนี้เราก็ถึงวังน้อยแล้วครับผม จุดหมายปลายทางเราบางปะอินครับ ที่ห้องผมอยู่บางปะอินครับผม เราไปจอดล้าง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตขับรถกลับก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีหกล้อตู้ 10 บานซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม